สิบเอกเสกศักดิ์กำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังฝึกนะครับ เขาเรียกชุดปฏิบัติการทหารพรานใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับถูกต้องครับชุดปฏิบัติการทหารพราน
ตอนนี้
ดู
เรากำลังรับคือว่ารับคำสั่งของ กับภารกิจ24
ครับภารกิจ 24 แล้วก็ต่อด้วยปัญหา 48นะครับ
และต่อ ด้วย 48นะครับต่อด้วย 48
ครับผมตอนนี้คือปัญหา24นะครับปัญหา24
แต่ได้ข่าวว่ากรม42เดินผ่านเดินรถท่องหายไปแล้วแต่มากลับมาวกวนที่นี่แล้วครับ
คือ ที่ยืนเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นคือ42นะครับ42มีการพรางตัวด้วยนะครับข้ามแม่น้ำนะครับ
ได้
43ผ่านแล้วครับตอนนี้42
เอาเบาเอาเบา
เอาแคปชั่นที่น้องบ่าวแคปชั่นน้องบ่าวเร็ว
เบาทำปลาทำเบาทำปลาพลัดที่เบา
เฮ้ยครูโอ้ยไปมั่ง
เฮ้ยช่วยที่
ช่วยที่เร็ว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 
เฮ้ย ผมเห็นไหมบอกแล้ว
มีการตกแล้วครับหนึ่งคน
เฮ้ยช่วยที่ช่วยที่เร็วช่วยที่ช่วยที่
ช่วยที่เร็ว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 
ช่วยที่เร็ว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  ช่วยที่เร็ว
ช่วยที่เร็วช่วยที่ช่วยที่
เชือกเลยเชือกเชือกเฮ้ยเชือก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 เร็วเชือก เชือกเชือก บอกแล้วก่อนพี่บอกแล้วไม่เชื่อ
โยนเลยโยนเลย
นั่นเชือกกันเอาเร็ว
ใจเย็นใจเย็นช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน
เชือกนะครับโอ้ยมีการครับมีการผิดพลาดเล็กน้อยครับพอดีไอ้กอบมันเอาสายยางของชาวบ้านแต่มันผมบอกมาแล้วครับว่าเขาลอยต่อมันบอกว่าไม่มีรอยต่อพี่เขาปะไว้เฉยๆครับพี่
เย็ดหัว
แต่ทำให้ได้ของอาริสของกรม43เราได้ล่วงลงไปแต่โชคดีว่ายังมีกรม42เข้ามาช่วยทันครับตอนนี้รักทุลักทุเลมากนะครับ
เป็นบุคคลลำดับสุดท้ายนะครับที่พลัดนะครับ
แต่รู้สึกว่าหัวหน้าของ42จะเลิกกว่าของเรานะครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวเอานี่มัดขึ้นมาเลยน้องแพงอะ
อันนี้ก็มีการผิดพลาดเล็กเทคนิคเล็กน้อยนะ